และถ้าหากว่าท่านเนี่ยฮะกีรัน เป็นบุคคลที่ต่ำต้อย ฮะกีรเป็นคนที่ไร้ค่า มัมกูตันถูกพิโรธ จากอัลลอฮฺตะอาลา เนื่องจากว่าท่านได้กระทำความผิด เนื่องจากว่าอามัลที่ท่านทำเนี่ยไม่มีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ยท่านฮะกีรแล้วไม่มีคุณค่าราคาแล้ว นะทัศนะของอัลลอฮฺมัมกูตันท่านถูกพิโรธจากอัลลอฮฺตะอาลาแล้ว ลีอาดามิอิคลาซิกะเพราะท่านเนี่ยไม่ได้มีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ ในการทำงานและทำภารกิจ ของศาสนา เมื่อท่านมีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ตะอาลาฟะอัยยูชัยอินยังฟะอุกะ มินอิกบาลิฮิมอะลัยกะ แล้วสิ่งไหนล่ะที่จะ มีคุณประโยชน์แก่ท่าน ฟะอัยยูชัยอินยังฟะอุไอ้ที่กลับไปหาอัยยูชัยอิน จะมีสิ่งไหนที่ยังคุณประโยชน์แก่ท่านล่ะ มินอิกบาลิฮิมจากการที่บุคคลทั้งหลายเนี่ยได้มุ่งได้หันมา ให้เกียรติแก่ท่านยกย่องท่าน บิอิกบาลิฮิมไอบิลอิครามิวัลอิห์ติราม นะผู้คนทั้งหลายต่าง มายกย่องชมเชยท่าน วะริฎอฮุมอันกะ และผู้คนทั้งหลายเนี่ยพอใจ จากตัวของท่าน วะซะนา อิฮิมอะลัยกะและผู้คนทั้งหลายต่างยกย่องชมเชยท่านอยากถามว่าการที่บุคคลทั้งหลายเนี่ยให้การยอมรับ ให้เกียรติ พอใจ ยกย่องชมเชยท่านมีประโยชน์อะไรถ้าหากว่าท่านเนี่ยไม่ได้มีความอิคลาสไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ตะอาลา หากสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นความผิด เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วผู้คนทั้งหลายต่างก็ยกย่องท่านให้เกียรติท่าน สรรเสริญท่าน อยากถามว่ามันมีประโยชน์อะไร เมื่อท่านเนี่ยถูกอัลลอฮ์พิโรธแล้ว เมื่อท่านเนี่ยไร้คุณค่าไร้ราคาแล้ว มนุษย์ทั้งโลก มายกย่องท่านก็ ไม่มีคุณค่าอะไร ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าจะมีประโยชน์ ก็ต้องมีประโยชน์ตามทัศนะของอัลลอฮ์ตะอาลา ต้องเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงตอบรับ นะเพราะฉะนั้นให้จิตของเราหัวใจของเราจับอยู่กับอัลลอฮ์ นะฮะจับอยู่กับการรอบรู้ของอัลลอฮ์ตะอาลา ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ดีว่าเราอิคลาสต่ออัลลอฮ์ตะอาลานี่ก็พอแล้ว ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ดีว่าสิ่งเราทำมันถูกต้อง มันก็พอแล้ว นะฮะ เมื่อมันถูกต้องแล้วเมื่อความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแล้ว ผู้คนทั้งหลายมาสร้างความเดือดร้อนมากล่าวหาเรา มันก็มีประโยชน์ไม่เกิดโทษอะไรกับเราหรอก นะเพราะคนนั้นไม่ทำให้เกิดโทษอะไรกับเราได้หรอก หรือบุคคลมายกย่องเรา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะผู้ที่ให้ประโยชน์ให้โทษคืออัลลอฮฺตะอาลาถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำผิดเนี่ย นะไม่มีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺเนี่ยจะให้โทษแก่เรา เมื่อหากว่าเรามีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺตะอาลาสิ่งทำมันถูกอัลลอฮฺนี่จะให้คุณแก่เราตอบแทนแก่เรามนุษย์ไม่สามารถที่จะมา ให้คุณให้โทษแก่เราได้เพราะฉะนั้นเพียงพอกับอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยพอหรือยัง นะฮะ เพียงพอกับอัลลอฮฺตะอาลาฮัสบีอัลลอฮ์ วะนิอมัลวะกีล นะฉันเพียงพอกับอัลลอฮฺตะอาลาแล้วเรามีความสุขแล้ว นะความเจ็บปวดที่บุคคลต้องการที่จะสร้างขึ้นให้แก่เรา เวลาผู้คนไม่ชอบเราเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้เรามีความเจ็บปวดมีความทุกข์มีความระทมมีความเครียด นะฮะ นั่นคือลักษณะของมนุษย์ที่เขาไม่ชอบเรา นะต้องการให้ทอดทิ้งเรานะให้เราเดียวดายให้เราเกิดความทุกข์ยาก นะเกิดความลำบาก นั่นคือมนุษย์ ให้เราต้องการไม่มีที่ยืนในสังคมอันนั้น คือเป็นสิ่งที่มนุษย์เขาชอบเขาต้องการ นะ อยากถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีโทษอะไรแล้ว นะมนุษย์ไม่สามารถที่ทำให้เกิดโทษอะไรแก่เราได้ในความเป็นจริง นะให้เราเนี่ยอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลามอบหวนกลับไปยังอัลลอฮฺตะอาลาหวนกลับไปยัง การรับรู้ของอัลลอฮฺตะอาลาก็ถือว่าเพียงพอ นะ เพียงพอ นะอย่าเกณฑ์กับอัลลอฮฺ นะผู้คนทั้งหลาย เพิ่ม การสร้างความเดือดร้อนให้แก่เราแค่ไหน มันก็ยิ่งทำให้หัวใจของเรานี่เพิ่มความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺตะอาลามากแค่นั้น